สวัสดีครับผม mr.blue นะครับวันนี้ก็จะมา Review manga เรื่องสำนักงานเขตมรณะเป็นแนวดราม่าเป็นผลงานของอาจารย์อาซึมิคิชิผลงานยาวเรื่องแรกปัจจุบันลงเว็บไซต์คอมิกบันไคจำนวนเล่มไทยออกมาแล้ว2เล่มส่วนญี่ปุ่นออกมาแล้ว28เล่มยังไม่จบมาในส่วนเรื่องย่อกันเลยดีกว่านะเมื่อผู้คนเสียชีวิตล้วนมาสำนักงานว่ากรรมก่อนไปสู่สุคติหรือนรกภูมิเรื่องราวของคนตายที่มีหลายแง่มุมทั้งความคิดและการกระทำหลังงานจบนะครับไม่รู้คนอื่นคิดยังไงแต่ผมมองเป็นแนวดราม่าเพียวๆไม่ค่อย thriller ตามหลังปกบอกสักเท่าไหร่โดยเรื่องขยายโลกหลังความตายให้เห็นอะไรที่มากกว่าสวรรค์หรือนรกแต่นำเสนอในรูปแบบที่ไม่แฟนซีหรือเหนือธรรมชาติมากขนาดนั้นให้นึกภาพว่าเรามาทำธุรกรรมอะไรสำคัญสักอย่างและต้องมีการเขียนเอกสารอะไรเงี้ยซึ่งตัวเรื่องราวเน้นสำรวจชีวิตเหล่าคนที่เสียชีวิตว่าก่อนตายมีชีวิตอย่างไรบ้างแต่ละตอนก็จะมี story แตกต่างกันไปมีจุดพลิกล็อกและการตั้งคำถามถึงการเสียสละหรือความใสซื่อบริสุทธิ์ที่แสนน่าเศร้าอย่างตอนตัวฉันในวันพรุ่งนี้เป็นตอนที่ผมน้ำตาไหลทั้งสงสารเจ็บปวดที่เด็กคนหนึ่งต้องมาพบเจอแบบนี้รู้สึกรักแม่มากๆเลยไม่โกรธที่ถูกทำร้ายเพราะคิดว่าเป็นการสั่งสอนหรือถูกทำโทษพอมีคนถามถึงรอยฟกซ้ำก็บอกว่าหกล้มเพราะน้องยังเด็กที่จะรับรู้คำว่าความตายและมักคิดถึงแต่ช่วงเวลาดีๆที่อยู่กับแม่เป็นตอนที่บีบคั้นอารมณ์คนอ่านอย่างมากถึงเรื่องราวไม่มีประเด็นหวือหวาขนาดนั้นนำเสนอถึงโลกหลังความตายที่คนอ่านสามารถเข้าถึงได้ง่ายโดยไม่ใส่สีมากเหตุการณ์ที่เกิดเลยมีความดิบรู้สึกจับต้องได้โดยแต่ละตอนมีประมวลภาพตัวละครนั้นๆด้วยถึงเรื่องนี้เล่าเป็นแคสแต่พออ่านเรื่อยๆจะเริ่มสงสัยตัวละครที่ทำงานที่นี่เรื่องค่อยๆหยดคำใบ้มาเช่นถ้ารับโทษประหารจะได้มาทำงานนี้อารมณ์แบบทำงานชดใช้กรรมเหมือนกันในส่วนตัวละครนะครับชิมุระฝ่ายข้อมูลทั่วไปที่คอยรับผิดชอบและบริการคนที่มาโลกนี้ดูลึกลับแต่ไม่มีพิษภัยมีรอยยิ้มกว้างและมักพูดลงท้ายด้วยครับอยู่ตลอดและกวนนิดๆตรงเพราะเขาไม่ได้ถามนะครับผมเลยไม่พูดก็จริงนะเป็นคนมารยาทดีจริงๆเลยแต่น่าสนใจตรงก่อนตายเนี่ยเขาเคยเจออะไรมาเพราะใบหน้าที่ยิ้มอยู่ตลอดเนี่ยผมกลับรู้สึกว่าคงเจออะไรมาเยอะถึงไม่สามารถรู้และคาดเดาได้ก็ตามในส่วนงานภาพนะครับโดดเด่นในการวาดฉากอารมณ์หรือสะเทือนใจโดยไม่บิ้วหรือขยี้มากนักทำให้อ่านแล้วมีอารมณ์ร่วมกับสิ่งที่เกิดขึ้นพอสมควรหน้าตาตัวละครเนี่ยอาจดูเรียบๆไม่ได้โดดเด่นแต่มีเอกลักษณ์อยู่อย่างฝ่ายชอบทำปากเหวออยู่ตลอดดูออกว่าหน้าตาคงจะได้ลายเส้นมาจากพี่ชายที่เป็นนักเขียนการ์ตูนแต่ผมไม่รู้นะว่าวาดเรื่องอะไรรวมถึงลายเส้นผู้หญิงและเด็กเนี่ยดูคลับคล้ายคลับคาเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนชอบที่พื้นถมเป็นสีดำเป็นการบ่งบอกว่าที่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่โลกของคนเป็น รูปเล่มโดยรวมนะครับทำโดยสำนักพิมพ์หน้าใหม่นะ BI Tomo ซึ่งเล่มนี้ผมซื้อตอนที่ไปงานหนังสือก็จะได้อันนี้ด้วยนะเป็นชิกิชินะครับ ตัวปกเนี่ยเป็นปกด้านนะครับสัมผัสก็จะดูดีอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะเวลาทำปกด้านยังไงก็ดูดีอยู่แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นการกรอกรายละเอียดข้อมูลมาดูในส่วนของคำทักทายจากอาจารย์ผลงานชิ้นใหญ่ที่กินเนื้อที่สมุดโน้ต20เล่มนะครับการ์ตูนเล่มแรกของคิชินะก็มีการบรรยายว่าฉันเริ่มวาดการ์ตูนลงในสมุดโน้ตเลียนแบบพี่ชายเป็นการบรรยายก่อนที่จะมาวาดเรื่องนี้นะ ปกหลังก็จะเป็นในส่วนของตัวเนื้อเรื่องย่อนะครับแล้วก็จะเป็นรูปประตูนะจริงๆอ่ะเขาบอกว่าเป็นแนว thriller นะแต่จริงๆมันไม่ได้ thriller อะไรขนาดนั้นนะต้องอ่านเล่มหลังๆมั้งเล่มหลังๆมันอาจจะ thriller อย่างที่ผมหวังก็ได้นะส่วนปกในเนี่ยเป็นแก๊กตลกๆนะครับ นี่นะความเจ็บปวดจงหายไปแต่ขามันแบบว่าโยแล้วนะ <laughs> มันค่อนข้างจะเป็นตลกร้ายนิดนึงสำหรับผมอะนะแต่มันก็ทำให้เราอมยิ้มได้นิดหน่อยอะผมมงก็จะมีคำเขียนไว้ว่าฝ่ายถูกฆาตกรรมนะมาดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับสำนักงานเขตมรณะมีทั้งหมด5ตอนนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดการทำงานของอาจารย์คิชิบอกท้ายเล่มนะขอข้ามไปส่วนนี้ก่อนละกันถือว่าอ่านเพลินดีนะเป็นรายละเอียดการทำงานของอาจารย์นะครับว่าทำอะไรบ้างมีไอเดียมีความคิดยังไงนี่ก็เป็นตัวอย่างเล่มต่อไปแล้วก็อันนี้เป็นข้อมูลของสำนักพิมพ์ BI Tomo นะครับแต่ไอ้คางพึบนี่คือแบบว่าตลกร้ายนิดนึงอะนะ มันจะชวนทำให้นึกถึง manga สมัยก่อนอะที่มันจะมีเซ็นเซอร์ขว้างพึบอะไรอย่างเงี้ยมาดูด้านในเล่มกันต่อมีการแบบว่ายืนยันปั๊มอันนี้ด้วยนะนายกเทศมนตรีสำนักงานว่ากรรมมันเหมือนเล่นคำไงนายกเทศมนตรีอันนี้ก็คือนายกเทศมนตรีเป็นอีกโลกหนึ่งไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยในส่วนของตัวกระดาษเนี่ยเป็นกระดาษถนอมสายตานะครับซึ่ง feeling เนี่ยมันจะต่างจากของสยามอินเตอร์แล้วก็ของลักพิมพ์อยู่พอสมควรเพราะว่าตัวสัมผัสกระดาษเนี่ยมันจะมีความหนาฟูแล้วก็สากมืออยู่แต่ก็พิมพ์คมชัดทุกหน้านะก็ต้องใช้เวลาปรับปรุงกันไปนะครับเพราะว่าเล่มนี้มันจะมีบางหน้าที่หมึกซึมแล้วก็มีเหมือนมีรอยขีดเส้นเล็กน้อยอ่ะน่าจะเกิดจากผลกระทบจากการพิมพ์นะครับไม่รู้อยู่หน้าไหนนะแต่ตอนอ่านเนี่ยผมจำได้ว่ามันมีนะแต่โดยรวมเนี่ยถือว่าพิมพ์ได้ดีตามมาตรฐานส่วนการแปลเนี่ยเรื่องนี้แปลได้ดีเช่นกันนะแต่อาจจะมีบางหน้าที่คำพูดมันจะอาจจะดูแข็งๆไปบ้างแต่เป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับไม่มีการแปลผิดนะตัวรูปเล่มเนี่ยก็จะมีความหนักมือหน่อยนะด้วยตัวกระดาษด้วยส่วนหนึ่งนะมันจะมีความหนาฟูไงตัวรูปเล่มมันก็เลยมีความหนาหน่อยนะครับแต่อ่านแล้วไม่เกร็งมือนะอันนี้ผิดคาดอยู่เหมือนกันเพราะว่าพอกระดาษมันมีความแข็งหรือมีความหนามากๆเนี่ยเวลาเราอ่านไปเรื่อยๆนิ้วมันจะรู้สึกเกร็งอะนะแต่เล่มนี้ไม่นะครับ เป็นกำลังใจให้กับสำนักพิมพ์หน้าใหม่นะ เพราะว่ามาเปิดตัวในช่วงที่วงการหนังสือดูเหมือนจะดีขึ้น แต่ก็ยังมีความซบเซาถือว่าก็ต้องให้กำลังใจกันไปนะ ให้เขาผลิตผลงานออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ให้มียอดขายที่ตรงตามเป้าที่เขาวางเอาไว้นะครับ เขาจะได้เอา LC ดีๆ ที่เรารู้สึกอยากอ่านมากๆเนี่ยมาขายให้คนได้อ่านกันอีก จริงๆ ไม่ได้คาดหวังอะไรกับ BI Tomo มากนะ แต่ถ้าได้เรื่องที่ผมรู้สึกแบบว่า เอ้ย ไม่คาดคิดว่าจะมาผมจะดีใจมากด้วยที่เป็นสำนักพิมพ์ใหม่ การที่เราจะไปขอ LC แบบโอ้ชูเอชะชูคาคุคังสำนักพิมพ์ใหญ่ๆอ่ะโคดันชาอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันต้องใช้เวลาต้องจับสำนักพิมพ์แบบกลางๆเล็กๆไปก่อนอ่ะซึ่งผมมองว่ากลางๆเล็กๆอ่ะก็มี manga หลายๆเรื่องที่ผมเชื่อว่ามันมีประสิทธิภาพมากพอที่เอามาขายในไทยได้นะซึ่งผมก็รออยู่นะว่าทาง BI Tomo เขาจะคัดสรร manga อะไรมาบ้างนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ยึดแนวใดแนวหนึ่งไงอาจจะมี manga แนวแปลกๆที่ไม่คิดว่าจะมาเข้าไทยก็ได้นะระหว่างตอนของแต่ละเคสเนี่ยก็จะมีรายละเอียดมีภาพอะไรอย่างนี้ด้วยนะคือ <laughs> อันนี้แทบไม่ได้พูดเนื้อหาภายในเล่มมากเท่าไหร่แต่ส่วนตัวชอบอยู่แล้วนะไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรูปเล่มโดยรวมสรุปนะครับบอกสนุกได้ไม่เต็มปากแต่ถ้าอยากอ่านแนวดราม่าเน้นสำรวจชีวิตแนะนำครับไม่ว่าท่านที่ช่วยเหลือหรือท่านที่ถูกช่วยต่างเจ็บปวดทั้งนั้นแหละครับเรื่องนี้นะครับผมให้แทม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  8.5 เต็ม 10 นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Review manga ในวันนี้นะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันได้สวัสดีครับบ๊ายบาย
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何。